หัวเบิ่งพี่น้องนะ สบายดีพี่น้องบอกไปหมดสุภูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กล้าบ่าวลาวพี่น้อง มื้อนี้มื้อนี้บ่กล้าสิพาทุกคนมากินหมากหมากกะทันตำแจ่ว ตอนนี้กำลังตำแจ่วอยู่ เฮามีคนตำให้ได้พูน
เอาไป
เอาออกมาเลย
เอามา
โอ้กูไม่เหนื่อยเอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ยผู้สูตำแจ่วแล้ว เบิ่งแหละคนบักหลายตำแจ่วน้อยเดียว <laughs> มันก็สิอิ่มอยู่บ่แหละนี่ พาพี่น้องไปกินหมากกะทันไว้นั่นข่อยสิพาจุ๊บเจ้าไปกินหมากกะทัน <coughs> ตามเจ็บแล้วเหรอ
เกลือไอ้ก้ายุบเกลือลงเลย
เกลือในใส่
อนุญาตรับเทป
เอาเกลือก่อน
เน่เกลือ นี่ลุง
เอาเกลือก่อนพี่น้อง
ถ้วยเด้เด้
เอาเกลือไปกินมันมันมันสีนั้น
นี่ถ้วยหน่อยฮะยุบเอาตะเกลือฮะ เดี๋ยวว่าเจ้าอยากเอาเห็ดเลย
นี่นี่ แม่ก็ทั้งว่าทั้งหัวโอ้ย ลูก นั่นนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยมีลูกน้อยเพิ่น
ใส่หมกเพชรพอมาก กูบอกให้ใส่กิดหนึ่ง
แล้วบ่ได้ใส่จักหมากบ่
เออมันใส่หลาย
เอาเอาเอาเกลือลงไปให้มาบ่
กูซ้ำใหม่ ใส่น้ำตาลได้ไหมวะ
น้ำตาลบ่จัก ยายเพิ่นกินแบบเผ็ดบ่ได้
ใส่น้ำตาลนั่น
บ่มี
บ่มี เอาจับเกลือแซ่บยาย ไปลงไปเฮาไปเฮาลงไปกินอยู่หลุมเพิ่น เฮาสิหาตั้งนั่งแล้ว <laughs> นุ้ย มื้อหน้าโอ้ยอยากกินอันนั้น อุตส่าห์เอ้าเราบ่กินบ่อันน่ะ เออเออ
เอากินเลย
นี่พี่น้องเอ้ยมากินนี่ หมากกะทันก็เต็มกระตาโอ้โห ผู้ผู้เอามานะผู้เอามา
เออ
มันมืดนะ <laughs> เฮ้ยหนุ่ยหมักหมวกลองกินดู มันสิแซ่บบ่กรอบได้ลองขอบมึงโลดดีดป๊อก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 
อืม
มันมันเป็นหม่วงมัน
เดี๋ยวเราอย่างกินม่วง
<laughs> นี่พี่น้องเอ้ยแจ่วเออ
ช็อกโกแลต
อัน
เสียงดังปัวปัว
บ่หลากกะยาเนาะ มันแซ่บ
มาไหม
เจ้าบ่กินอีกบ่ เราแห้งย่านถือกล้อง แซ่บบ่นุ้ย
เผ็ดใช้พอเป็นชื่อมันก็ว่า
ฮะ
ใช้ครึ่งนึงขาดสองหน่วย
<laughs> ตำใหม่บ่นะ
ตำบ่ได้ตำแล้วมันบ่มีกินไปบ่มีน้ำตาล
บ่
เผ็ดคักเลยเฮาหาว่าเมื่ออยู่อันไปอันเวียงว่าสิแชตหาอีแจ๊กเอาบ่ได้สิไปลิ้นนำมันก็ว่าถัดลงมาก่อน มันเฮ็ดเล็บบ่มัน
เอาจักมันละมันเฮ็ดเพียง
เห็นซุมันโพสต์ลง
มันเฮ็ดเพียงแท้
ฮะ
มันเฮ็ดเพียง
<laughs> จักแหล้ว
คือบ่ไปเล่นน้ำมันแหน่จักบาท
มันผสมเนาะ
เฮาน่ะยังบ่ได้รู้ฮอดหนทอกหนทางโอ้ยเฮาอยู่แต่นอกพี่ปะแก้วเฮาอยู่แต่พี่หลักสิบหก
อืมมาเฮ็ดหยังเฮ็ดเวียงหยัง
เฮ็ดเวียกขายขายหัวอาหาร
ฮะ
ขายหัวอาหารเป็ดหัวอาหารไก่แล้วก็ยา
แล้วคือมาล่ะ
ใช่ปะ <laughs> หัวเบิ่งพี่น้องนะ
เออ
อืมเฮาก็กำลังเฮ็ดได้นั่นเรียนปลาย
ได้เงินช่วยเนาะ
<laughs> ได้เงินเท่าไหร่ปะเขาให้เดือนละห้าบัดโตโตได้ครึ่งเดือนเขาให้เจ็ดแสน
ขายบ่ขายหัวหารนำเขา กินอยู่นำเขา
บ่กินเองแต่อยู่นำเขา
นอนเฮือนเขาซื่อๆ
มันบ่แม่นเรือนเป็นบริษัท
อ่ะห้องพักอัน
อืมแบบว่าอยู่ในน่ะสามคนอืม
อืมเป็นฝุ่นเถอะ
หนาวมันก็คันเบิ่งแหน่แข้งเพิ่นแตก
ไปให้ผู้นั้นเบิ่งจะไปให้ผู้นี้เบิ่ง
แจ็คมันเข้าไปเบิ่ง
นี่แหละ
แจ๊กแจ๊กแม่เจ้าแจ๊ก
ยายยังเกาะ
ยาดีคันบ่
อืมมันก็ซื้ออีกนะ
อ่าติโตสาวน่ะก็ยังขอเงินซื้อบัตรได้อีแม่
อีตน อีตนนี้อีตนผู้เฒ่าแน่เฒ่าบ่มีเงิน
บาดบาดได้เงิน YouTube ก่อนเด้อสิเอาให้จักปีใด
ได้บุญได้บักหลามึงเศร้าได้แจมหำมึง
ไป เด้มันกอยลงมา
ขายโทรศัพท์เลยซะบัดนี้
เด้
อ่า
กอยลงมาอีกเลย
แล้วก็ยังได้
ยังมือก็หลายเทื่อแท้
สมสิกินเลือกเอาแจว
อืมอ่ะปี๊บ
บัดนี้แฮ่งมีตอนแป้งนัวเอาผมล้นบัดนี้
เอามากูกินนะอยาก
ได้เข่านี่
มาเขามาเขาเมื่อทีนี้พวกเขาก็น้อย
โอ้บักลายหนึ่งกินแล้วเนาะ
กินส้มแล้วกินข้าวพร้อมพี่น้องเอ้ย
อิ่มได้เนี่ย
กินกิน
คือว่าบ่อีเลยฮะ
โอ้ยแซ่บเลยแกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
อยากกินข้าว
แซ่บเลย
นี่กินกับมะม่วง
แซ่บ
มาค่ะอี
แม่
แซ่บ
ได้หางปลา
จักใส่หยังแซ่บแซ่บอยู่เถอะ
หมูแดงว่ะ
เพื่อนางงัวบ่จัก
บ่ไปใช้ใส่กระปู
เออ
ส่วนกุ้งมาตำ
ป่ะ
อยากเลยเนาะ
ในน้อง
หนาวโพด
จะผ่ากิน
โอ้ยน้ำหมดเพียงหัวเข่า
เอ้ยไปไปสอนไป <laughs> แฮงคือ
เด้อ
ไม่ทอนนะก็ก้อน
บ่ เฮายังกินปลาแดกบ่ได้ อันนี้บ่ได้แม่นปลาแดกอีแบบ
บ่แม่น
น้ำซีอิ๊ว
น้ำซีอิ๊ว
มันป้า แต่ก็เบิ่งชี้กลิ่นมันก็
ไม่แบบนี่แบบเมื่อกี้กูแซ่บเลยแบบ
ไปวัน เอาข้าวใส่น้ำ
เออแล้วแกงหน่อไม้แซ่บอ่ะ
แกงขี้เหล็ก
แกง บอก แซ่บแซ่บกิน
ใช่ปลาแดก
ไปแรกก็
เฮาคลำ
บอกคอยกับคลำคือกันครับบอกมันคลำเองอยาก
เขาเขาเขากินหวานเขาเจ้า
เพราะน้องอื่นก็บ่อยากต้มเมื่อไรอันนี้
ต้องมือวานเขาเว้าอยู่เอามืออ่อมเด้อเอามืออ่อมเด้อว่ะ
เอ้าคือจะบ่บอก
ใส่หนังงัวแล้วก็ใส่ไข่มดแดง
ใครมาเรื่องมันหาบ่ละ
เออ
เราไปแหย่บ่แบบมึง
ใช่ไหม
ไม่ใช่กระปู
ให้นางงัวเอากินบ่ได้เอาหนึ่งเนาะก็บ่ได้กินงัว
มันไม่ได้ใช้นางงัวจ้ะหัน
กินแต่กระปูมันแซ่บ
อืมผักอะไรมันกรอบมันห่วงกรอบ
กินข้าวกินส้ม
มันเพชรช่องหน่วยป้า
ปลามันใหญ่เด้อกูสิลักมากินอีก
ยายหวานอยู่เพื่อนบ่
แซ่บ
มาคุจักบ่
เอ้าเราสิอะไรอีหยัง
เอากุ้งไว้ใส่สิ
มันหาดอกบักดกๆผัดมันหมากผัดพวงละหน่วย
อืม
เออหาเห็นเนี่ย
มันบ่ติด มันบ่ติด
น้อยเอาไปแป้งแป้งแป้งแบบแป้งแป้งแป้งหมวกอากาศเล็ดเอาจนหมดเดี๋ยว
อ้อ บัดตัวหนึ่งอะขมอะไรเออส้มอะไรตัวหนึ่งน้อยๆคือส้ม
เอ้า
บัดสุกแล้วหวาน
เห็นบ่
อันนี้มันสุกเป็นยังไง
ก็เลยจับด้วย
อืม
มันจะพูดอันนี้สุดท้ายเอามันแน่
ของกินพี่น้อง
อืมมันกินไม่เท่าแก้วแก้วแม่ไม้จะบอกนะ
อืมของกินในหมายเด้อ
แก้วอดทนก็อยากเข้ากล้องอีกชีทนแล้วแหละ
ลูกใหม่ๆและทางนี้ก็จะทางนั้นก็ใหม่ๆทางนี้ก็ลูกใหม่ๆ
จ้าบอกเฮ้ยแซ่บดีกากินได้ไหม
เราก็อยากอยู่
กินไปอยากไม่ได้จะบอก
จะให้ข้อยกินผัดว่า
ตัวนิดเดียวนี่สิฮะเออ
อันน่ะโป้ไว้นั่นน่ะ
แป้งใหม่แล้วก็เข้ามาอยู่
ก็ถามแล้วถามในคลิปนี่
ทาย ทายเอาแน่ทายเอาอีหน่อยอะมันเลียถ้วย
ถามอีแวด
ตัวยังยังอยู่
แซ่บคักอะไรอยู่นะ
มันบ่มีตัวอัน
มีอยู่บ่มึงกะ
ไผสิเอาหน้าคือแมง
อันนั้น แมงวันไปน่ะคือแมงแมงจุดจี้
ระงำ อืม
ไม่
คือหมดข่าวจุดมัน
เด้ติบางใหญ่
แล้วก็ติดใบตังไว้
ของไผวะ
เขาให้เขาให้กูตัดไปนี่
ในนี่แล้วก็ไม่ได้ชอกินแล้ว
ตัดยัง
เชื่อ
ตัดเสื้อ
ให้มึงตัดหนุ่งอะไร
มือเดินไป เฮาก็ยังสิไปหยิบจินอยู่ มันบ่ได้ไปหยิบ
สิไปล้างถ้วยแล้วจ้ะเนาะ
อัน
ให้แต่อีแหวนเลย
พอได้กินเบียร์
บ่เคย
อาจจะอีกละน้อยเมาตกน้อง
อ่า
พอได้กินเบียร์
ผมมา
เฮ้ยกูพัน อ่างไอ้ดาวแน่ เป็นหมากกระทัน
อืม
โตมันหน่วยใหญ่ๆ
เขาจะให้ได้กินอยู่พุ่นบ่ได้กินดอกหมากกะทันบ้านเราบ่ได้กินนำ
เออเขากินหมากกระทันซี่
มีแต่มากระทันพันมากระทัน
อืม
หมาก
นั่นนะ
เขากินแต่หมากกะทันอันนั้นน่ะ
กระทันซี่
มันจะไปซื้อมื้อไหนเด้
เขาซี่ หมากใหญ่แห้งคักของเขา รสแซ่บ
อุ้ยบ่ได้แซ่บให้เจ้าแล้วหมากกะทันใหญ่
มันผสมเนาะ
อืม
คือของใจอี
มันจืดๆ
อากาศชื่อมื้อไหนเด้จ้ะ
อ่ะ
นี่หมากกะทันพี่น้องเอ้ย
เจ็บ ไม่ใช่ดาวอ่ะ
ดีเดียว
<laughs> ตามมาเลย
ฉะนั้นโทรมา
บ่ได้ลองไปกินมากระทันห้องหมอเนาะ เขาว่าแซ่บ
บ่ได้ลอง คือกันนั่นแหละ
เขาว่าแซ่บ
ต้องไปลองแต่ละต้นดิเจ้ะ
มันกรอบได้
บ่ต้นอันนี้ก็แซ่บคือกันอย่าไปลองนั่นลองนี่ กินจนหมดกระตาเลย
ไปลองแต่ละต้นแต่ละต้น
ยังเชื่อบ่แซ่บ
เออยังว่าสิไปลองต้นน้ำใหม่อีก
นี่
บ่ตัวนั้นมันใหญ่บ่หนุ่ย
ออกแล้วเนาะ ไงคือกันนี่นะ
หมากกะทันอยู่พุ่น
ซ้ำกันแต่ว่ามัน
แล้วเอายังมาเรียนกันนี่บาตะปิดซำนี้
อันนั้นไหน
บาตะปิดซำนี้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 
ก็สิเป็นแล้วเนาะหมักเดือเนาะอืมเนาะ
อ๋อกูลงคนกับซำกระตานี่ค่ะ เฮ้ย
เป็นใหญ่ปานนั้น
เอาแล้ว เจ้านี่
อืม มันก็สิมีบ่ล่ะปะแก้ว
ไม่อึ้งลึงอยู่ตานั่นเราเจ็บอกอกอยู่ซ้ำให้ปกเมีย
ก็ จำ
นุ้ย อีนุ้ยต้องหาแล้วจากขนาดนี้อีนุ้ยต้อง
แม่น้อย
สูว่าว่ากูว่าลิ้นบ่ว่าสูเออแล้วเท่าอะไรได้เราหันเลยจนมาละพกเมียนกูดูอยู่ป้า
ไปวัดซัมบ่นี่
อืม
อืม
เว้าสิบ่หมดนะหมดเด้อเนาะ
ใครจะอ้างใครหรือใครจะอยากมันสู
อ๋อจะเบิ่งแม่แจวนี่
มานี่ก็สิขอ มานี่ก็สิขอจบคลิปแล้วพี่น้องเด้อบ๊ายบายแล้ว เฮ้
บ๊ายบายไม่เท่าแก่